สวัสดีครับ นี่คือถังขยะที่ ผมภูมิใจนำเสนออีกแล้วนะครับ เนื่องเนื่องจากในฐานะที่เราเป็นนักคอมพิวเตอร์ เราก็ หาเวลาหาถังขยะเนี่ยมันก็ต้องแบบคูลๆหน่อยนะครับ มีสไตล์ <laughs> ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นถังขยะที่สั่งมาจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง อันนี้ราคา หนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งร้อยต้นๆ หนึ่งร้อยบาท ซึ่งผมว่าดีไซน์มันดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ รูปทรงเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ทำให้มันสะดวกเวลาเราเอาไปตั้ง ข้างโต๊ะทำงานโต๊ะคอมของเรานะครับ ซึ่งถ้าเป็นกลมๆเนี่ยมันก็จะเปลืองพื้นที่แล้วก็วางยากนะครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ เป็นดำด้าน สวยหรูดูดีเลยนะครับ ข้อดีของมันก็คือนอกจากมันจะสวยแล้วเนี่ย มันยังเปิดปิดด้วยการ push แบบนี้นะครับ กดลงไป ปิด แล้วก็เปิดแบบนี้นะครับ ซึ่งก็สะดวกดีแบบนี้ ส่วนข้างในเนี่ยเราใส่ถุงได้ด้วยนะครับ ถุงขยะ เวลาจะเปลี่ยนถุงขยะแล้วก็ดึงอันนี้ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เนี่ยเราใส่ถุงเข้าไป มันจะมี โครงตรงนี้ไว้ให้เวลาเราใส่ถุงขยะอยู่นะครับ จริงๆมันน่าจะใส่ออกมาด้านนอกแบบนี้ นี่ แล้วก็ กดลงไป ก็จะเป็นระเบียบนะครับ นี่แบบนี้ ข้างในก็จะเป็นถุง แล้วก็ปิดฝาเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ถังขยะแบบนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับนักคอมพิวเตอร์นะครับ เวลาเราบัดกรี เราปอกสายไฟ หรือว่าเวลา เราทิ้งเศษ เส้นพลาสติกจาก สาม ดี printer หรืออะไรแบบนี้ครับ หรือว่า พวก ลวดอะไรต่างๆ แล้วก็ทิ้งลงไป จะ น่าจะไม่เหมาะที่จะเอามาทำพวกขยะเปียกที่จะใส่อาหารพวกนั้นเท่าไหร่นะครับ มัน มันหรูเกินกว่าที่จะ เป็นถังขยะเปียกนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะใส่ขยะที่ไม่มีกลิ่นดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นช่อง ไม่แน่ใจว่าเอาไว้ใส่อะไรเหมือนกัน แต่ก็สวยดีนะครับ ตรงนี้ ตัววัสดุเนี่ยมันเป็นดำด้านนะครับ แค่สัมผัสนี่ก็ฟินแล้ว โอ้โห แต่ว่าเหมือนมันจะไม่ได้หนามากนะครับ อย่างตัวเนี้ยไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ เวลาเรากดลองกดดูเนี่ย มันก็ไม่ได้แข็งอะไรมากนะครับ นี่ ความหนามันก็จะประมาณนี้ เท่าที่เราเห็นตรงนี้เลย เนี่ยลองกดดู แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้บาง แต่ก็ไม่ได้หนากำลังดีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสปริงให้มันเด้งขึ้นมา วับ โอ้ ดีมากเลยนะครับ อันนี้ก็ใกล้เคียงความเป็นนักคอมพิวเตอร์อยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันคือถังขยะแบบเท่ๆ แบบดุดันดุดันสำหรับนักไอที นักคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เป็นโทนขาวดำ จริงๆ ตรงนี้ไฟ ไฟมันเป็นสี warm white นะครับ ไม่แน่ใจว่าในกล้องเราจะเห็นเป็นสีแบบไหนนะครับ แต่ว่าของจริงเนี่ยมันเป็นสีดำ ดำด้านเลยครับ มันไม่ได้สีอื่น มันคือสีดำด้าน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาว ซึ่งก็จะ minimal minimal หน่อยนะครับ เข้ากับทุกดีไซน์ของบ้าน ผมว่ากำลังดีเลย โอเค ก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ จริงๆ ขนาดเนี่ยมันผมไม่ได้เอาตลับเมตรมาไว้ใกล้ๆเนาะ ก็เลยไม่ได้วัดให้ดู แต่ก็ประมาณคืบกว่าๆนะครับ อันนี้คืบหนึ่งของผมนะครับ ถึงตรงนี้ ก็ประมาณคืบครึ่ง ส่วนความกว้างก็ประมาณประมาณนี้เลยนะครับ มันจะเรียวลงไปนิดนึง นี่เวลาถือ เนี่ยมันจะเรียวลงไปด้านล่างนิดนึงนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับอืม สวยดีนะเนี่ย อันนี้คัดแล้วนะครับ สวยดี ว้าว ดีไซน์ดีมาก ไม่อยากเอาขยะใส่เลยอะ เพราะว่ามันสวยเกิน <laughs>